ถ้าให้เปรียบเทียบง่ายๆคำว่าดีไซน์หรือดีไซเนอร์อะค่ะมันคือการแก้ไขปัญหาหรือว่านักแก้ไขปัญหาเพราะฉะนั้นจริงๆเราถูก สร้างออกมาเป็นอาชีพนี้เนี่ยค่ะเพื่อตอบโจทย์แล้วก็แก้ไขปัญหาให้คุณภาพชีวิตของคนนั้นดียิ่งขึ้น ค่ะสวัสดีค่ะชื่อโจนะคะชัยกนกจินดาปกรณ์ค่ะก็ตอนนี้เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยม.กรุงเทพนะคะคณะนิเทศศาสตร์นะคะสาขาการผลิตอีเวนต์ค่ะ จบมาในปี 2020 นะคะสาขาก็คือ Master of Art Design Innovation and Brand Management นะคะที่ UCA Epsom Campus นะคะก็หลักๆไป เรียนเกี่ยวกับในเรื่องของ3ศาสตร์ด้วยกันก็จะเป็นในทางด้านของดีไซน์นะคะแล้วก็เป็นเรื่องของเกี่ยวกับการบริหารแบรนด์แล้วก็ธุรกิจนะคะแล้วก็สร้างนวัตกรรมด้วยกันนั่นเอง จริงๆหลักๆมันก็แยกเป็น2ประเด็นก่อนอย่างแรกเลยก็คือก่อนที่จะไปเรียนนะคะก็จะเป็นอาจารย์พิเศษอยู่แล้วสอนอยู่เกี่ยวกับทางด้านการตกแต่งออกแบบภายในนะคะซึ่งหลักก็จะเป็นในทางด้านของ Interior Design ตอนนี้เนี่ยมันก็มีได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของทางด้านแบรนด์กับ branding ด้วยก็คือในการจะออกแบบสักงานงานหนึ่งอย่างเงี้ยมันก็จะต้องมีเรื่องของการเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจของในการที่จะต้องออกแบบด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยสนใจในทางด้านสาขานี้ขึ้นมานะคะบวกกับอีกว่ามีพี่ที่รู้จักอยู่ที่ประเทศอังกฤษอยู่แล้วแล้วก็แนะนำมหาวิทยาลัยนี้มาก็เลยลองเข้าไปดูคอร์สเรียนต่างๆแล้วก็รู้สึกว่าสนใจกับในตัวที่เขาเคลมขึ้นมาว่าเขาเป็นUniversity for the Creative Art ก็เลยรู้สึกว่ามันน่าสนใจตรงที่มันเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารธุรกิจก็จริงแต่ว่ามันเรียนภายใต้ของเป็นเรื่องของดีไซน์แล้วก็เป็นเรื่องของความคิดสร้างสรรค์นั่นเองค่ะหลักๆก็จริงๆเวลาเราเริ่มต้นทำไม่ว่าจะทำศาสตร์ไหนก็ตามอะค่ะเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารธุรกิจเรื่องของการออกแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือการใช้ความคิดสร้างสรรค์เนี่ยมันก็คือเป็นพื้นฐานเรื่องของการที่เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการจัดการขึ้นมาเบื้องต้นเสร็จปุ๊บแล้วก็ไปพัฒนาในเรื่องของการบริหารต่อโดยการที่ใช้ในเรื่องของกระบวนการการออกแบบเข้ามาช่วยทำให้มันเกิด innovation ขึ้นมา innovation ในที่นี้มันก็คือคำว่านวัตกรรมนะคะซึ่งมันก็จะสร้างสรรค์กับสิ่งใหม่ๆที่ให้มีความน่าสนใจมากขึ้นให้กับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจของตัวเราเองหรือว่าธุรกิจกับที่เรากำลังทำงานให้กับลูกค้าหรือว่าธุรกิจให้กับ หมายถึงว่าสิ่งใหม่ๆให้กับบนโลกใบนี้อะไรเลยก็ได้อะไรเงี้ยเพราะภายใต้คำว่า innovation มันคือการทำสิ่งใหม่ๆให้มันดีขึ้นนั่นเอง โอ้จริงๆหลากหลายมากเลยค่ะจะบอกว่าอย่างของโจอย่างเงี้ยทุกวันนี้โจไม่ได้เป็นแค่อาจารย์สอนให้ความรู้อย่างเดียวหรือถ่ายทอดประสบการณ์เนาะแต่ว่าโจก็มีเอาจากการสอนตรงนี้ด้วยแล้วก็เอาไปใช้กับการทำงานของส่วนตัวด้วยนะคะหลักๆอย่างที่บอกไปเนาะว่าโจก็จะเป็นทั้งเกี่ยวกับสถาปนิกตกแต่งภายในเพราะฉะนั้นนะก็จะมีในส่วนของงานที่เราได้ออกแบบตกแต่งภายในให้กับลูกค้าด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็สามารถที่จะไปเป็นได้หลากหลายมากๆขึ้นอยู่กับว่าเราจะมีโกที่อยากจะเอาไปต่อยอดยังไงเพราะหลักๆอย่างที่บอกไปว่าชื่อสาขามันคือ3 principle ด้วยกันเพราะฉะนั้นน่ะมันคือหลักการที่เอาไปใช้ได้กับทุกๆศาสตร์ด้วยกันนั่นเอง ก็หลักๆจริงๆถ้าให้เลือกอะค่ะก็คงต้องบอกว่าชอบทุกวิชาแต่ว่าสิ่งที่รู้สึกว่าประทับใจมากๆเลยก็คงจะเป็นวิชาที่ได้ไปเรียนเทอมแรกเลยอะนะคะรู้สึกว่าใน assignment การบ้านที่อาจารย์เขาสั่งให้ทำในแต่ละงานด้วยกันเนี่ยมันได้เรียนรู้ตกผลึกเกี่ยวกับเรื่องของการที่เข้าใจกับคำว่า Design Innovation and Brand Management อย่างเต็มที่โอเคแหละโจอาจจะด้วยความที่ทำงานมาแล้วหลายปีด้วยกันก่อนที่จะไปเรียนเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันได้เห็น assignment ที่ตั้งแต่วันแรกไปจนถึงจบเทอมหนึ่งปุ๊บเนี่ยเราก็เลยเข้าใจเลยว่าอ๋อในแต่ละ assignment ที่เกิดขึ้นอ่ะมันคือการประเมินและวัดผลว่าให้เราเข้าใจว่าโลกของคำว่าการจัดการพวกนี้มันสามารถเอามาถูกใช้กับไอ้สามศาสตร์นี้ยังไงได้บ้างนั่นเองค่ะ ก็หลักๆจริงๆ ของโจอะค่ะจะวางตารางของการเรียนอะปริ้นออกมาเป็นเอกสารก็คือติดไว้ตรงโต๊ะทำงานเลยว่าเรามีระยะเวลากี่เดือนด้วยกันในการเรียนแต่ละเทอมเพราะฉะนั้นเนี่ยโจจะวาง schedule เลยคร่าวๆว่าในแต่ละวันเนี่ยโจจะต้องทำงานอะไรบ้างของในวิชาเรียนนอกจากว่าจะทำการบ้านแล้วจริงๆก็จะมีไปทั้ง self study ในเรื่องของการไปอ่านหนังสือที่ห้องสมุดแล้วก็ไปหาความรู้จากในลอนดอนด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ว่าจะเป็น museum หรือ exhibition อะไรก็ตามอะไรเงี้ยเพราะจริงๆแล้วไม่ว่าจะ ตรงไหนก็ตามของในประเทศอังกฤษอะค่ะมันสามารถเรียนรู้ได้หมดเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักๆก็จะวางตารางเป็นแบบสัปดาห์อยู่แล้วว่างานแต่ละงานเนี่ย deadline เราคือวันไหนแล้วก็วางเลยว่าเราจะต้องทำ develop ของตัวงานตรงนี้เนี่ยให้กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ด้วยกันในแต่ละวันนั่นเอง ค่ะก็หลักๆจริงๆถ้าให้เปรียบเทียบง่ายๆคำว่าดีไซน์หรือดีไซเนอร์อะค่ะมันคือการแก้ไขปัญหาหรือว่านักแก้ไขปัญหาเพราะฉะนั้นจริงๆเราถูก สร้างออกมาเป็นอาชีพนี้เนี่ยค่ะเพื่อตอบโจทย์แล้วก็แก้ไขปัญหาให้คุณภาพชีวิตของคนนั้นดียิ่งขึ้นเพียงแต่ว่าอยู่ที่ว่าศาสตร์ของคำว่าดีไซน์เนี้ยมันอยู่ในศาสตร์ไหนอย่างของโจอย่างเงี้ยโจเป็นในทางด้านของ Interior Designer เพราะฉะนั้นเนี่ยการออกแบบตกแต่งภายในอย่างเงี้ยก็คือการแก้ปัญหาให้คุณภาพชีวิตของคนนั้นดียิ่งขึ้นแล้วก็สภาพแวดล้อมของในตัวพื้นที่ตรงนั้นไม่ว่าจะเป็นตึกอาคารบ้านพักอาศัยอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถทำให้การใช้ชีวิตของคนนั้นสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ก็หลักๆจริงๆจะไปเปิดโลกเยอะๆค่ะจริงๆไม่ว่าจะเป็นทั้งตอนช่วงเวลาเรียนแล้วก็ช่วงกลับมาอยู่ตรงในประเทศไหนก็ตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าตอนเรียนก็จะไปดูงานศึกษาทุกอย่างเท่าที่เราจะมีเวลาว่างได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะไปดูทั้ง exhibition ไปดูทั้ง museum ไปดูทั้งร้านค้าร้านอาหารอะไรก็ตามหรือแม้กระทั่งการไปท่องเที่ยวอะค่ะจริงๆมันได้เรียนรู้ทั้งหมดไม่ว่าเราจะใช้เวลาอยู่ตรงนั้นกับเรื่องอะไรก็ตามอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าถ้าเป็นในทุกวันนี้ในเรื่องของการทำงานด้วยอะไรเงี้ยก็จะมีการจัดเวลาว่าณช่วงเวลานี้เราจะต้องไปเที่ยวและเพื่อไปเปิดโลกในประเทศต่างๆหรือว่าแม้กระทั่งประเทศไทยเราก็สามารถเรียนรู้ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ได้ก็หลักๆจริงๆสะดวกสบายมากค่ะตอนโจไปเรียนโจได้ dorm ที่เป็นตัวตึกใหม่ที่สุดนะณเวลานั้นนะคะแล้วก็ใช้ระยะเวลาการเดินจากตัวที่พักไปมหาวิทยาลัยเนี่ยแค่ไม่เกินประมาณ10 นาทีก็ถึงแล้วค่ะแล้วก็สังคมในการเรียนก็มีเพื่อนที่หลากหลายดีค่ะได้เจอทั้งเพื่อนที่เป็นฝั่ง Western ด้วยแล้วก็ได้เจอทั้งฝั่งที่เป็น Asian ด้วยซึ่งทุกวันนี้ก็ยังมีการติดต่อกันอยู่เรื่อยๆแล้วก็อัปเดตชีวิตกันอยู่เรื่อยๆนะคะแล้วก็เจอสังคมที่เพื่อนช่วยเหลือกันจะไม่ได้มีปัญหาอะไรกับในช่วงระหว่างเวลาเรียนด้วยกันนั่นเองแล้วก็เรื่องของการใช้ชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ campus ที่โจอยู่อย่างเมืองเอปซัมอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นเมืองเล็กๆที่เป็นส่วนใหญ่จะเป็น residence ที่เป็นบ้านแบบพักอาศัยกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเมืองก็จะค่อนข้างแบบเงียบๆไม่ได้มีความหวือหวาอะไรมากแต่ข้อดีของเมืองนี้ที่ไปได้ใช้ชีวิตก็คือมันอยู่ใกล้กับลอนดอนเพราะฉะนั้นเนี่ยมันใช้เวลาอยู่แค่ประมาณแบบ20นาที30นาทีก็เข้าลอนดอนได้แล้วอะไรเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็หลักๆแล้วสังคมในตอนไปเรียนเมืองนอกอะไรเงี้ยถือว่า happy เลยค่ะแล้วก็เป็น moment ที่ดีในการจดจำสำหรับในทุกวันนี้ ก็หลักๆในทางด้าน design industry อะค่ะมันคงอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตามช่วงเวลาของมันอย่างทุกวันนี้ถามว่ามันมีdisrupt อะไรบ้างไหมก็อาจจะเป็นหลักๆก็คืออาจจะมีเรื่องของโปรแกรม AI เข้ามาในเรื่องของการที่เข้ามาช่วย generate กับงานความคิดสร้างสรรค์มากขึ้นแต่ถ้าถามว่าในการที่ผลิตของตัว AI อย่างเงี้ย มันอาจจะยังมีข้อจำกัดอยู่เพราะด้วยหลักๆแล้วความคิดสร้างสรรค์ที่มันจะเกิดขึ้นได้มันเกิดมาจากไอเดียของคนเป็นมนุษย์เพราะฉะนั้นเนี่ยมนุษย์มันก็จะเรียนรู้จากสิ่งที่มันอยู่ในชีวิตประจำวันการใช้ชีวิตประจำวันปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นแล้วเราก็แก้ไขปัญหาตรงนั้นให้มันดียิ่งขึ้นใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าเป็นในแง่ของอุตสาหกรรมตรงการออกแบบหรือการใช้ความคิดสร้างสรรค์เนี่ยโจยังคิดว่ามัน เป็นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่ายังไงแล้วความคิดสร้างสรรค์อย่างที่บอกไปว่ามันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อใช้ประสบการณ์ชั่วโมงการบินการทำงานที่ผ่านมาของในคนคนนั้นเนี่ยในการสร้างสรรค์สิ่งที่มันดียิ่งขึ้นแล้วก็แก้ไขปัญหาที่มันดียิ่งขึ้นอยู่ในของงานนั้นต่อไปเรื่อยๆนั่นเอง ค่ะก็หลักๆตอนโจไปเรียนโจจะ พี่ที่ดูแลก็คือพี่ปื้มนะคะก็ได้การดูแลดีมากเลยค่ะหลักๆก็จริงๆแล้วโจได้ มีคำถามอะไรหรือมีปัญหาติดขัดตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะทาง BRIT Education ก็จะดูแลเป็นอย่างดีนะคะแล้วก็มีการพูดคุยกันอยู่เรื่อยๆในระหว่างช่วงที่ ทั้งก่อนไปเรียนแล้วก็หลังไปเรียนนะคะซึ่งก็จะให้ดูเขาเรียกอะไรทั้งให้คำปรึกษาแล้วก็ให้ดูแลในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นเรื่องเอกสารเรื่องของการเตรียมตัวก่อนไปเรียนและแม้กระทั่งเรื่องของไปเรียนนะตรงนู้นต้องมีการปรับตัวยังไงบ้างเตรียมตัวยังไงบ้างนั่นเองค่ะ มันถือว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ดีครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ จริงๆแล้วความรู้ที่เราไปเรียนอะยังไงมันได้อยู่แล้ว มันได้อยู่แล้วเวลาคุณเข้าไปห้องเรียนคุณก็จะได้เรียนรู้จากไม่ว่าจะเป็นทั้งอาจารย์ผู้สอนและแม้กระทั่งเพื่อนที่เป็น classmate ห้องเรียนด้วยกัน แต่ว่าสิ่งที่มันจะได้อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของการใช้ชีวิตค่ะ หลักๆ แล้วการที่ไปเรียนเมืองนอกเนี่ยคุณจะได้อยู่นะตรงนั้นเนี่ยตลอด 24 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้มีแค่เรื่องขององค์ความรู้ที่เป็นเกี่ยวกับคำว่า knowledge อย่างเดียวเนาะ แต่มันมีคำว่า experience ที่มันไม่สามารถให้ได้ถ้าคุณไม่ได้ก้าวไปเรียนณตรงนั้นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือประสบการณ์ของการที่เรียนอังกฤษเนี่ยเท่าที่ของจากประสบการณ์ด้วยตัวของตัวเองเนี่ยสิ่งที่ได้มาอันนึงเลยก็คือมันทำให้เราอ่ะเป็นคนที่ open minded มากขึ้น ก็คือหมายถึงว่าเราสามารถที่จะเห็นความแตกต่าง หรือว่าการไม่ยึดติดอะไรบางอย่าง หรืออะไรที่มันเป็น norm ที่มันเคยสิ่งที่จากประสบการณ์ที่เราเรียนรู้มาในสมัยก่อนอะไรเงี้ยค่ะพอได้ไปใช้ชีวิตนะอยู่ตรงนั้นเนี่ยมันได้เรียนรู้อะไรอีกมากมายเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญในเรื่องของการศึกษาเนาะก็บอกได้อย่างเดียวว่ามันเป็นโอกาสที่ดีมากสำหรับในการที่ได้เห็นอีกโลกหนึ่งของทางด้านอีกฝั่งหนึ่งที่เป็น Western Education เนี่ยค่ะว่าเขามีการเรียนการสอนยังไง แล้วก็ที่สำคัญก็คือเขามีการให้ความรู้ในทางด้านที่แตกต่างกับฝั่งบ้านเรายังไงบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นอีกเรื่องนึงที่ดีส่วนเรื่องสุดท้ายเลยที่ได้จากประสบการณ์ของการเรียนอังกฤษเลยก็คือเรื่องของภาษานะคะ หลักๆก็จะได้ในส่วนตรงนี้ที่มันสามารถเอามาใช้งานกับในอนาคตหลังจากที่เราเรียนจบแล้วกลับมาทำงาน หรือว่าอยู่ณตรงนั้นก็ได้นะคะ อย่างน้อยก็ภาษาก็จะเป็นโอกาสแล้วก็เปิดโลกให้กับเราได้โอกาสที่ดีมากขึ้นนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะถ้าใครอยากเจอประสบการณ์อะไรสนุกๆนะคะ เหมือนกับที่โจเคยเจอมาเนาะก็ แนะนำนะคะ BRIT Education นะคะ ก็จะเป็นสถาบันที่ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนต่อที่ประเทศอังกฤษนะคะ ซึ่งจากประสบการณ์ที่โจได้รับจากบริการตรงนี้เนี่ยค่ะจะบอกได้เลยว่าเป็น พี่ๆที่อยู่ใน BRIT Education เนี่ยให้คำปรึกษาที่ดีมาก ไม่ว่าจะเป็นทั้งก่อนไปเรียนนะคะ แล้วก็อยู่ในช่วงระหว่างเรียนด้วยกันนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อที่ BRIT Education ตามที่เห็นในตัวป้ายตรงนี้ได้เลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ถ้าใครสนใจข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ และอยากจะสอบถามเกี่ยวกับเรื่องของการไปศึกษาต่อที่ประเทศอังกฤษนะคะ ก็ BRIT Education กำลังจะมีงานอีเวนต์เร็วๆนี้นะคะ ชื่อว่า UK University Fair 2025 นะคะ จัดที่ชั้น 7 โรงแรมแลนด์มาร์คนะคะ ยังไงแล้วสนใจก็ลองไปดูงานนี้ได้เลยค่ะ